ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
<coughs> ที่มาของการเอ่อวาดเสริมยังไงก๊อปใช่ไหม เออในครั้งนี้ก็มีว่าคือพี่ผมอะเขาชื่อโตใช่ไหมเขาวาดปุ๊บแล้วเขาฉีกทิ้งเขาบอกว่ามันเป็นงานผิดพลาดแล้วเขาบอกว่า ใครจะเอาไปทำต่อก็ได้ใครจะเอาไปลงสีก็ได้เออผมก็บอกเขาว่าผมจะทำนะเออ ผมก็จัดการ อืมลงสีเทา แล้วก็ลงด้วยสีเนื้อใช่ไหม แล้วก็แก้ครับผมคือจังหวะนี้ผมคิดว่าผมผิดแหละ ก็ไม่รู้ที่ผมก็ใช้เอ่อแอปลงสีนี้คือแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมก็ขึ้นรูปมาเอาสีจากนาโอฟุมิ แล้วก็ลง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 ไปคือแล้วผมแคปไว้ให้เขาดูด้วยนะเขาบอกว่าโอ้โหเอาซะเสียแบบนาโอฟุมิกูเสียไปเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ผมก็ลงต่อไปทำต่อไปแล้วก็ผมก็คิดว่ามันจะออกมาแบบไม่สวยหรือว่าจะออกมายังไงก็ไม่รู้ ผมก็ได้แค่ทำเรื่อยๆแล้วก็เรื่องเอ่อ layer นี่คือผมทำผิดบ่อยมากแหละ layer บางครั้งก็แบบจับมาผิดขึ้นผิดสลับผิดอะไรอย่างนั้น แต่ก่อนนะเรื่องคิ้วนี่คือผมพยายามแก้นะคือมันดูว่ามันไม่เป็นเหลี่ยมอ่ะมันไม่เหมือนคิ้วเท่าไหร่แล้วผมก็ขึ้นมาอีกครั้งว่ากะจะเอาสีที่ตาแต่ก็ผมก็ไม่ทำแล้วไอ้เรื่องเคลียร์เรื่องสีที่เกินออกมานี้ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงแต่ผมค่อยๆลบออกไป ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ผมเอางานเข้ามาลงสีไหม เขาเรียกก๊อปเออเอามาก๊อปนี่ก็คือผมได้รับอนุญาตจากเขาแล้วคือเขาแหละที่บอกให้ผมทำอ่ะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามเบ้อไปแล้วไปแล้วครับผม แล้วก็คลิปนี้ผมจะไม่กล้าเอาเพลงใส่นะเออแบบฟังเงียบๆไปเพราะกลัวโดนอีก